วันที่2เจอกันที่สนามทูปะเตมีลำลูกกาเด้อพี่น้องเด้อบ่ไก่บ่ไก่เนาะวันที่2พอกันครับนี่ มืออยู่พัทยาครับมือพัทยา ครับมือแยกเขาตะโลครับพัทยาครับพอกันครับแฟนๆครับป๋าดึงมากำลังใจสิบ่หลายสิเต็มสังกะสีแล้วขนาดมือธรรมดาเนาะขอบคุณหลายๆครับเอาโว้ยังหลายครับฟังจากต้นฉบับเลยครับ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักออก ยินดีนำ ทองกับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิ หัวใจ สำนัก ผลงานเพลงไม่ล่าสุดครับยืนดึงแม่นเขา ยืนเมาแม่นอายครับ คนโสดส่งเสียงแน่ เจ้า เบิ่งเขา กอดนาง เสียงเสียงเสียง แบบนี้ การน้ำห้อนโอ้การน้ำห้อนพร้อม โอ้ มาโอ้เอา โอเคฮะ มีว่าจบไหอีก
คือว่ารอบที่แล้วคักแท้
รอบที่แล้วมันถือน้ำไข่ซะแล้ว ไปจับถือนะห้านะไข่ฟุกถืออ่ะ
เอาจักตัวเอามูเจ้าเสียวจักตัว
สามตัว
เอา
แม่นบ่
อย่าว่าจังสันจังสีนะพี่น้องที่กำลังเบิ่งในไรขอหลักมวยก็ได้มา
ว่าปกติจับไหมันองค์อิงตัวพ่อโจมิตรสิริเป็นนีไปนาแล้วมุเจ้าอ่ะ งวดที่แล้วไปใส่นีเขาเจ้าไว้ไปเจ้ามือน่ะนะ
บ่มีบ่หนีบ่ใส่
บอกเพิ่นถึงน้ำในงวดมาหันเด้
แม่เอาขอหลักมวยกันมา
เอา
หลักมวยมา
เอา
อย่าเทียนแล้วหลายเด้อ
วันที่หนึ่งนี่เดี๋ยวท่าน
เอาหลักมวยเดี๋ยว
เลขหมายเลขยังล่ะ
สอง
เรียกว่าแห้งเจ้ามือสิอันมาดังมา เอาเดี๋ยว
เอาหลักสิบมาเนี่ย
ตัวนี้บ่ หาเย็นน้ำมูเจ้าเนาะ ไปสิ
ตัวไหนก่อน
เอาไปเจ้งเอาไปเจ้งมูเจ้าเอา
เอามันหันถึงหรือหันลง
258พนักงานบอกแห้งบอกแห้ง ขอบคุณทุกกำลังใจครับยังพอกันอีกช่วงครับส่งให้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงค่ายมาแรงนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงครับเอาว่าแฟน11ไทยครับ ขอบคุณบ้านชิวหลายๆครับ
ไม่หยังไม่กี่เลขหยังก่อน
สิขอถามเจ้าแฟนแฟน